ช่างกำลังทำค่ะ ช่างกำลังทำหลังคาให้หลวงแม่
มันจะเป็นป่าเนาะ
ไว้นาคกินปลาเห็นอยู่เด้
ผมมันมีเยอะแยะไป
นาคกิน
หน้ากินปลาเห็นอยู่
นาคตัวเป็นผมก็เห็นแต่ว่าตายแล้วนาค คนได้ชื่อว่านาค
พญานาคอย่างเรารุ่นเราเนี่ยเห็นเป็นป่าแล้วสมัยก่อนมีจริงอยู่
เป็นสัตว์ในตำนานเนาะ
อีกเด้ตรงนี้ลูกพี่
นะ
ที่ตมาอีกเด้ ฝั่งนู้นสามตัวไง
อันนั้นไปอัดอันนั้นแล้วแต่เก่าได้ก่อน
ทำที่ปฏิบัติธรรม
ได้ของไม่ได้
อันนี้ฝั่งนี้เลย
ของหลวงแม่นะคะกำลังจะมุงหลังคา
อันนั้นมาแล้วไป เมืองลาว
แม่ชี
เพื่อไปญาติก็ไม่ได้
เออก็นี่เลยที่ตมาอีกสามตัวไง
เพื่อไปเอาก็ไม่ได้ยานแปดสูบ รุ่นเสื้อเจ็ด
ที่ มันเจ็ดตัวไม่เออ
ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ
ฝั่งนี้สี่
วัดภูหิน
ไหน
ฝั่งนู้นสามก็เจ็ดจะอะไรว่าแปดอ่ะ
กองวัดภูหินกองค่ะช่างกำลังจะทำ
ห้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าข้างบน
มุงหลังคาให้หลวงแม่เจ้าค่ะ
นั่นแต่นะมันซ้อนกันอยู่ใกล้กัน
ไม่นับบ่
พูดแปดเอาแปดตั้งตัวเดียวพอตัวนั้นน่ะ
รอสายบุญอยู่เจ้าค่ะถ้ามีสายบุญนะคะ
ตั้งตัวเดียวก็ได้แต่ว่าข้างบนต้องใส่
เอาตัวนี้ตั้งเด้